สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับไลฟ์ของ SuperiorART กันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ห่างหายไม่เจอกันหลายอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็มีเรื่องเบาๆ สบายๆ มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง embryoglue เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นกระแสที่พูดถึงกันมากในกลุ่มของคนไข้ที่มีลูกยาก ว่าเป็นวิธีการรักษาใหม่วิธีหนึ่งที่อาจจะช่วยทำให้แบบเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ได้มากขึ้นนะคะ ก็เลยวันนี้จะมาแชร์เรื่องนี้ให้ฟังว่า embryoglue คืออะไร แล้วก็เขาช่วยในเรื่องของการฝังตัวของตัวอ่อนยังไง ช่วยได้จริงหรือเปล่า มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าเวลาที่ตัวอ่อนเนี่ยเขาหลังจากที่เราใส่ตัวอ่อนเข้าไปแล้วนะคะ ในปัจจุบันส่วนใหญ่ก็จะใส่ตัวอ่อนในระยะ blastocyst นะ ตัวอ่อนเนี่ยพอเข้าไปในโพรงมดลูกแล้วเนี่ยมันเกิดขบวนการอะไรขึ้นหลังจากที่เราใส่ตัวอ่อนไปแล้วนะคะ ก็มาดูในรูปนะ ก็คือพอเราใส่ตัวอ่อนไปส่วนใหญ่นะคะ เราจะใส่ตัวอ่อนในระยะ blastocyst ใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงนี้คือส่วนของเปลือกของตัวอ่อนนะคะ ตัวอ่อนน่ะเขาก็จะค่อยๆฟักออกจากเปลือกนะคะ แล้วก็มันก็จะมีสาร บางอย่างนะคะ ที่เหมือนเป็นสารดึงดูดนะ ตัวอ่อนน่ะเขาก็จะค่อยๆลงมาหา ชั้นของเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะ ถ้าตรงไหนที่มันมี สารที่ดึงดูดได้ดีเนี่ย ตัวอ่อนมันก็จะเข้าลงมาเกาะ ปกติตัวอ่อนมันจะ bounce เหมือนกับ ลูกบอลนี้นะคะ แล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเทียบท่าลงมาที่ส่วนของชั้นเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะ แล้วก็พอเจอตรงจุดที่ใช่ที่สุดที่มีตัวรับ แมทช์กันระหว่างตัวอ่อนกับชั้นของเยื่อบุมดลูกแล้วเนี่ย เขาก็จะเทียบท่าเสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะค่อยๆฝังตัวของเขาเองเนี่ยเข้าไปในโพรงมดลูกค่ะ คราวนี้เนี่ยปกติเวลาที่เราใส่ตัวอ่อนนะคะ เวลาที่เราใส่ตัวอ่อนเนี่ยเราก็จะโหลดสาย เราก็จะมีสายย้ายตัวอ่อนเป็นสายนุ่มๆ คล้ายๆกับหลอดนมยาวๆที่ปลายนุ่มๆนะคะ เวลาที่เราดูดตัวอ่อนเข้าไปเนี่ยเราไม่ได้ดูดแค่ตัวอ่อนอย่างเดียว แต่ว่าเราก็จะมีการดูดน้ำยาที่ใช้เลี้ยงตัวอ่อนหรือว่ามีเดีย เราเรียกว่ามีเดียนี้ด้วยนะคะ Embryo Culture Media Embryo Culture Media นะคะ ซึ่งในน้ำที่ใช้น้ำยาที่ใช้เลี้ยงตัวอ่อนเนี้ยมันก็จะมีพวกสารประกอบหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกกรด amino acid มีน้ำตาลหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นอาหารให้กับตัวอ่อนส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ปรับความเป็นกรดเป็นด่างให้เข้ากับโพรงมดลูกหรือเทียบเคียงใกล้กับในโพรงมดลูกมากที่สุดนะคะ คราวนี้ เขาก็ มีการศึกษามากขึ้นนะคะโดยการเอาน้ำที่อยู่ในโพรงมดลูกในช่วงวันที่ตัวอ่อนฝังตัวเนี่ยเอาไปศึกษาดูว่ามันจะมีส่วนประกอบอะไรที่ แตกต่างจาก มีเดียคือน้ำยาเลี้ยงตัวอ่อนที่ปกติเราใช้อยู่นะคะแล้วก็เขาก็พบว่ามันมีสารอยู่ตัวหนึ่งก็คือ hyaluronic acid หรือ hyaluronan ตรงเนี้ยซึ่งใน น้ำยาที่ใช้ เลี้ยงตัวอ่อนเนี่ยมันอาจจะมีน้อยหรือว่าอาจจะไม่มีนะคะก็เลยเป็นที่มาของเจ้า embryoglue ก็คือ มีการเพิ่มสารไฮยาลูโรแนนเนี่ยเข้าไปใน culture media เนี่ยค่ะเพื่อที่จะให้มันมีความใกล้เคียงกับธรรมชาติหรือว่าน้ำในโพรงมดลูกในวันที่ตัวอ่อนฝังตัวมากที่สุดนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีใส่พวก human albumin ก็คือตรงส่วนของโปรตีนนะคะเราก็อาจจะมีสารที่ช่วยต้านการอักเสบซึ่งอาจจะช่วยทำให้การฝังตัวของตัวอ่อนดีขึ้น นะก็เลยเป็นที่มาของ embryoglue ค่ะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูรูปกันนะคะ ก็คืออันนี้คือตัวอ่อนนะคะตัวอ่อนเนี่ยเขาก็จะมีเปลือกตัวอ่อนเนี่ยในระยะ blastocyst เขาจะมีเซลล์เยอะแยะเลยนะคะแล้วก็จะมี zona ก็คือเปลือกนะคะ เขาพบว่า ถ้าสมมติเกิดว่าเราใช้ embryoglue เนี่ยเป็นน้ำยาเลี้ยงตัวอ่อนก่อนที่เราจะใส่ตัวอ่อนเนี่ยค่ะไอตัว embryoglue เนี่ยมันจะไปช่วยเคลือบตรง zona ชั้นเปลือกของตัวอ่อนนะคะแล้วก็ทำให้ตัวอ่อนเนี่ยมันสามารถที่จะแบ่งตัวจับตัวกับโพรงมดลูกแล้วก็ฝังตัวได้ดีขึ้น คือปกติเวลาที่เราใส่ตัวอ่อนเข้าไปนะคะ พอใส่เข้าไปเนี่ยมันจะลอยตรงนี้แล้วก็ชั้นจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยเป็นน้ำที่อยู่ในโพรงมดลูกนะคะเขาบอกเขาเคลมบริษัทเขาเคลมว่า embryoglue เนี่ยมันมีความเข้มข้นหรือมีส่วนประกอบที่คล้ายคลึงกับน้ำที่อยู่ในโพรงมดลูกนะคะพอมันมีความใกล้เคียงกันมากมันก็จะไม่ค่อยแยกชั้นนะตัวอ่อนเนี่ยพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะผ่าน ลงไปในชั้นของน้ำที่อยู่ในโพรงมดลูกได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วพอเขาเข้าไปจนถึงชั้นน้ำของโพรงมดลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยสารต่างๆพื้นตรงนี้คือเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยมันก็จะมีสารที่ช่วยดึงดูดตรงตัวอ่อนนะให้เข้าไปสัมผัสกับโพรงมดลูกได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ เขาก็พบว่าไอตัวไฮยาลูโรแนนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วย ดึงดูดนะตรงนี้คือชั้นของเยื่อบุโพรงมดลูกแล้วตรงนี้คือผิวของตัวอ่อนเขาก็พบว่า embryoglue อะค่ะที่เข้าไปเคลือบตรงชั้นของเปลือกของตัวอ่อนเนี่ยแล้วก็มีไอไฮยาลูโรแนนเนี่ยเป็นเหมือนกับตัวที่ช่วยยึดเกาะทำให้ตัวอ่อนเนี่ยฝังตัวได้ดีขึ้นก็เลยเป็นที่มาของ embryoglue นี่แหละนะคะ คราวนี้ อันนี้คือหลักการของเขาใช่ไหมแล้วเวลาเขาใช้ยังไงก็คือ embryoglue เนี่ยมันจะเป็นหลอดเล็กๆค่ะก็จะเป็นหลอดขนาดประมาณสัก 1.5 ml อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ก่อนที่เราจะใส่ตัวอ่อนกลับเข้าไปในโพรงมดลูกอะค่ะเราจะวางตัวอ่อนไว้ใน embryoglue อยู่ที่ประมาณสัก โดยเฉลี่ยก็คือประมาณสัก30นาทีก่อนค่ะเพื่อให้มันเคลือบตรงส่วนของตัวอ่อนแล้วก็ตอนที่เราใส่เข้าไปในโพรงมดลูกเนี่ยเราก็ดูดเอาตัวน้ำยาของ embryoglue เนี่ยเข้าไปด้วยส่วนหนึ่งนะคะ คราวนี้ถามว่า แล้วมันมีประโยชน์จริงหรือเปล่านะถ้าจากงานวิจัยโดยทั่วๆไปแล้วนะคะ จากงานวิจัยทั้งหมดก็คือจากผู้หญิงทุกคนที่มาทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยถ้าสมมติเกิดว่าเป็นเคสโดยทั่วๆไปนะคะเราอาจจะมีตัวเลขที่เห็นว่ามีข้อดีไม่ได้ถึงกับชัดเจนมากนะหมายถึงว่าเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงกับชัดเจนมากแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของการตั้งครรภ์เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนในคนไข้ที่เป็นคนไข้เฉพาะกลุ่มนะคะกลุ่มของคนไข้ที่ใช้ embryoglue แล้วอาจจะมีประโยชน์ก็คือ 1 คนไข้ที่อายุเยอะเกิน 35 ปีนะคะแล้วก็ 2 ก็คือคนไข้ที่ตัวอ่อน อาจจะคุณภาพไม่ได้ถึงกับดีมากนะพอคุณภาพตัวอ่อนไม่ถึงกับดีมากเนี่ยความสามารถในการที่เขาจะ เดินทางลงไปฝังตัวในโพรงมดลูกเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงกับแบบดีมากตัว embryoglue เนี่ยมันก็อาจจะช่วยให้เขายึดได้แน่นขึ้นนะคะกับคนไข้กลุ่มที่ 3 ที่ใช้ embryoglue แล้วอาจจะมีประโยชน์นะก็คือกลุ่มคนไข้ที่ มีภาวะที่เคยใส่ตัวอ่อนที่คุณภาพดีหลายครั้งแล้วก็ไม่เกิดการตั้งครรภ์หรือที่เราเรียกว่า implantation failure เนี่ยค่ะก็คือใส่ตัวอ่อนที่คุณภาพดีแล้วไม่ท้องเนี่ย embryoglue อาจจะมีประโยชน์ซึ่ง มันช่วยเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์อยู่ที่ประมาณสักเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณสัก 10% นะคะ คราวนี้ถามว่ามันจะมีข้อเสียหรือเปล่านะคือเนื่องจากว่ามันยังเป็นวิวัฒนาการที่มันยังค่อนข้างใหม่มันอาจจะตามไปจนถึงเด็กคลอดหรือคลอดแล้วมีแบบความผิดปกติอะไรได้ขนาดนั้นนะตัวเลขตรงนั้นอาจจะยังไม่มีพอแต่ว่าตัวเลขที่ดูว่าหลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ย เด็กที่แบบผิดปกติระหว่างที่อยู่ในครรภ์นะคะหรือว่ามีอัตราของการเกิดท้องนอกมดลูกหรือว่าการแท้งเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเมื่อเทียบกับการใช้น้ำยาที่ย้ายตัวอ่อนน้ำยาปกติที่เขาใช้กันก็พบว่าก็ไม่ได้เพิ่มโอกาสที่ทำให้เกิดการแท้งมากขึ้นนะคะหรือว่าการเกิดการตั้งครรภ์นอกมดลูกมากขึ้นนะ ทีนี้โดยส่วนตัวของหมอเองเนี่ยก็คิดว่าการที่จะคนไข้ย้ายตัวอ่อนแล้วจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยปัจจัยที่สำคัญเนี่ยอาจจะอยู่ที่1คือคุณภาพของตัวอ่อนนะคะถ้าตัวอ่อนคุณภาพดีตรวจโครโมโซมแล้วโครโมโซมปกตินะคะแล้วก็อันที่3ก็คือคุณภาพของเยื่อบุโพรงมดลูกนะไม่ว่าจะเป็นความหนาของโพรงมดลูกนะคะฮอร์โมนที่ช่วย support การตั้งครรภ์นะหรือว่าการปรับตัวของเยื่อบุโพรงมดลูกที่สอดรับกับ จำนวนวันของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนคือสอดยากี่วันเราย้ายตัวอ่อน match กับอายุของตัวอ่อนหรือเปล่านะคะรวมถึงภูมิคุ้มกันเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยที่สำคัญมากกว่าและดูเป็นรูปธรรมมากกว่าการที่จะใช้ embryoglue นะ แต่ว่า embryoglue ก็เราก็อาจจะพิจารณาใช้ในกลุ่มคนไข้ที่บอกมาละเช่นอายุเยอะตัวอ่อนน้อยตัวอ่อนอาจจะไม่ได้ถึงกับสวยมากนะคะหรือว่าเคยมีประวัติย้ายตัวอ่อนมาแล้วหลายครั้งแล้วไม่สำเร็จเนี่ยก็คิดว่าโอเค embryoglue ก็น่าจะช่วยได้ แล้วก็จากที่สังเกตเวลาที่ใช้ embryoglue เนี่ยคือ มันจะค่อนข้างหนืดกว่าน้ำยาเลี้ยงตัวน้ำยาที่ใช้ย้ายตัวอ่อนปกตินะคะซึ่งก็อาจจะทำให้ความหนืดเนี่ยอาจจะทำให้แบบ การเคลื่อนตัวของตัวอ่อนไปฝังตัวเนี่ยอาจจะทำให้มันอยู่ดีขึ้นหมายถึงว่าเวลาที่เราย้ายตัวอ่อนไปละพอเราใส่ตัวอ่อนเข้าไปในโพรงมดลูกตัวอ่อนมันก็จะมีการขยับไปขยับมานะคะแต่ว่าถ้าเกิดน้ำยาที่มันอาจจะหนืดมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะทำให้ ตัวอ่อนเนี่ยพอเราวางอยู่ตรงนี้แล้วมันก็อยู่แต่ตรงเนี้ยดีขึ้นแล้วก็เกาะตัวอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ โดยส่วนตัวคิดว่าใช้แล้วเนี่ยก็ไม่มีข้อเสียค่ะส่วนข้อดีจะมีหรือเปล่า ก็บวกลบอาจจะมีข้อดีอาจจะช่วยได้ในบางกลุ่มจริงๆนะคะแล้วก็ แต่อาจจะไม่ได้ ไม่ได้แนะนำว่าจะต้องใช้ทุกคน แต่ว่าในกลุ่มคนไข้บางกลุ่มที่เฉพาะเจาะจงเนี่ยก็คิดว่าการใช้ก็น่าจะมีประโยชน์แล้วก็ช่วยได้ คราวนี้ถ้าสมมติเกิดว่ามีใครมีคำถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาถามที่ Superior ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook IG นะคะหรือว่าทาง LINE นะแล้วก็ นะคะที่หน้าเพจนะลองไปติดตามรายละเอียดกันดูว่าสำหรับโปรโมชั่นวันแม่เนี่ยเรามีอะไรให้กับคนไข้ทุกๆคนบ้างนะคะ โอเค ถ้าสมมติเกิดว่ามีคำถามเพิ่มเติมอะไรก็สามารถที่จะถามเข้ามาหลังไมค์ได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามไลฟ์ของ Superior ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ